ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยต้องฉีดให้ได้มีภูมิคุ้มกันสัก 60% ของประชากร ก็จะได้ถึงระดับที่เรียกว่า B herd immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่ ถ้าได้ถึงระดับนั้นเนี่ยในทางทฤษฎีก็เชื่อว่าจะทำให้การติดเชื้อมันค่อยๆน้อยลงและจะหมดไปในที่สุดนะครับ แต่ว่า 60% เนี่ยมันก็ต้องมานั่งดูว่าวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ในกรณีที่วัคซีนมีประสิทธิภาพ 90% นะซึ่งหายากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฉีดอย่างน้อยสัก 70-80% ของประชากรแล้วนะถ้าได้ตรงนั้นเนี่ยดีแน่นอนนะฮะคำถามก็คือว่าหาให้ได้ 50% ตอนนี้ก็ยังยากเลยอะจะหาให้ได้ถึงสัก 70-80% ของประชากรเนี่ย ผมคิดว่าภายในปีนี้ไม่น่าจะเห็น ตอนนี้ที่ตกลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ 2 เจ้าเท่านั้นนะฮะก็คือ AstraZeneca จองแล้ว 26 ล้านโดส แล้วก็จะทำการผลิตในประเทศไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ส่วนเจ้า 2 ที่มีการสั่งเข้ามาค่อนข้างชัดเจนแล้วก็คือจากจีนนะของบริษัทซีโนแวคเนี่ยเป็นเจ้าหนึ่งที่ผมพูดว่ามีการใช้ในประเทศจีนแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ไปจดทะเบียนที่อื่น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะสั่งมา เพราะว่าเข้าใจว่าสั่งง่ายกว่าที่อื่นนะฮะถ้าไปเป็นเจ้าของอย่างของไฟเซอร์จากของโมเดอร์นาเนี่ยอันนี้จะสั่งยากมาก เพราะว่ามีคนจองไปเยอะ โดยที่ 2 ล้านโดสที่จากซีโนแวคเนี่ยก็จะเข้ามาภายในสัก 2-3 เดือนข้างหน้า ส่วนของแอสตราเซเนกา 26 ล้านโดสคงจะเข้ามาประมาณเดือนพฤษภา
และณวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมในการที่จะจัดหาซื้อวัคซีนอีก 35 ล้านโดสนะครับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะคุ้มครองคนไทยได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับของประชากรทั้งหมด
เหตุที่เขาไม่ตัดสินใจสั่งทันทีเนี่ยเพราะว่ามันมีข้อพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าเราสั่ง 26 บวก 26 คือ 52 ล้านโดสจากเจ้าเดียวคือ AstraZeneca เนี่ย มันอาจจะมีความเสี่ยงในอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัววัคซีนตัวเนี้ยฉีดขึ้นมาแล้วมันมีปัญหา จะเป็นไปได้ว่าประชาชนไม่ยอมฉีด ถ้าไม่ยอมฉีดปุ๊บเราก็จะมีปัญหาอีกแบบหนึ่งว่าไอ้ที่สั่งมา 52 ล้านโดสเนี่ยกลายเป็นว่าฉีดไม่หมดไอ้ตัว 2 ล้านโดสที่จะสั่งเข้ามาเร็วๆนี้เนี่ย 2-3 เดือนนี้เนี่ยที่จากจีนเนี่ยซีโนแวคเนี่ยเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนล็อตนี้เป็นกลุ่มแรกๆคือบุคลากรทางการแพทย์แล้วที่ได้ยินมาก็คือว่า หลายคนแหยงนะฮะก็คือว่าไม่กล้าฉีดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะมีปัญหาของมันเองนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นความท้าทายนะว่าในเชิงนโยบายเนี่ยจะไปทางไหนดี ตอนนี้มันมีความเห็นแตกกันหลายฝ่ายมากนะฮะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคนก็บอกว่ามันเจ็บแต่จบเนี่ยแต่สุดท้ายมันไม่จบนะมันก็มารอบ2อ่ะในขณะที่เจ็บนี่มันเจ็บมากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดรอบ2คุณยังทำแบบรอบแรกเจ็บหนักๆอย่างนี้มันจะไหวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันเจ็บกันทั่วหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่ารอบนี้เนี่ยแนวคิดที่ว่าจะล็อกดาวน์หนักๆแบบรอบแรกเนี่ยเกือบจะไม่มีใครพูดกันนะฮะบทเรียนจากรอบที่แล้วเนี่ยที่เราเปิดหลายๆเฟสใช่ไหมฮะ เราเปิดเฟส1ตอน 17 พฤษภาคมเนี่ยที่ให้ห้างเปิดเป็นบางส่วนอะไรต่างๆ แล้วก็ทยอยเปิด 4-5 เฟสเนี่ยก็มีหลายคนวิจารณ์ว่าเปิดช้าเกินไปก่อนจะเปิดครบทุกเฟสเนี่ยหลังจากตัวเลขเกือบจะว่าเป็นศูนย์เนี่ยว่ากันเป็นเดือน2เดือนแหละมันทำให้เจ็บเกินควรนะครับ ถ้าใช้บทเรียนจากตรงนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่ควรจะต้องมีคือมาตรการเกณฑ์การเปิดว่าแค่ไหนที่จะเริ่มเปิดได้ที่ผมกังวลมากกว่าคือมาตรการของรัฐบาลเองคือการหาจุดสมดุลที่ผมพยายามชวนคุยเมื่อสักครู่เนี่ย คือถ้ามันไม่สมดุลจริงเนี่ยนะมันเบ้ไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันเสียหายนะถ้าเบ้ไปทางระบาดมากเกินไปแน่นอนเสียหายแน่แต่ถ้าเบ้ไปทางว่าปิดแรงเกินไปจนเศรษฐกิจกระทบก็เสียหายอีกแบบหนึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเรากำลังเรียนรู้แต่ผมรู้สึกว่าเราเรียนรู้ช้าเกินไปนะครับ